สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ขณะนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลข 108 นะครับ เส้นนี้นั้นก็จะเป็นเส้นไปที่อำเภอแม่เสลียงนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เราจะนำทุกท่านมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ วันนี้ผมนำเพื่อนๆมาไกลถึงอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ มาที่ช่องแคบเขาขาดผาจูบกัน อยู่ในอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ ไม่ใช่อบหลวงออบหลวงนะฮะ ไปดูว่า ผาจูบกันนั้นเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าเดินไปประมาณ 350 เมตรนะครับ เราเดินได้แล้วเพราะว่าหัวใจเรามีตีนนะครับ ออบหลวงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางธรรมชาติที่สร้างสรรค์สวยงามนะครับ และก็น่ากลัวไว้ในจุดเดียวกัน มีช่องเขาที่เบื้องล่างเป็นแม่น้ำไหลเชี่ยว ที่บอกว่าสวยงามและน่ากลัวในจุดเดียวกัน เพื่อนๆจะได้เห็นในนาทีต่อไปของคลิปนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไร ก็มากับคุณเชคกี้นะครับวันนี้
เดินเข้าไปได้เลยนะ
ค่าบริการนะครับ 20 บาทเท่านั้นเองไม่ต้องแอบนะครับพูดเล่น คุณเช็คครับ 20 บาทครับ
สแกนได้ป่ะครับ ไม่ใช่
เงินสด
ผมไม่มี
เดี๋ยว เงินสดนะครับ
เคลียร์ไปทีเดียวจะได้เคลียร์
นี่ครับ 3 คนครับพี่
ครับผม
มีความสมุดด้วยเลยได้ไหม
นี่ก็ คุณต่อนะครับมาล่า
เปิดหน้าเปิดหน้านั้นก่อนแล้วเปิดหน้านั้นก่อนนะ
เนี่ยครับ
หน้าไหนครับมีกี่หน้าแล้วมาล่า ว่าไปมาอยู่อุทยานนะครับเนี่ยอบหลวงนะครับออบหลวงนะฮะ ขอบคุณครับ
ไป ไปที่ศูนย์บริการได้นะ
ได้ได้
ว่าลูกสายให้เลยนะ
โอเค
ครับผม
ไปที่ศูนย์บริการครับไป
เอาไง
ฮะ
น่าจะหอย
ทอนตังค์ยัง
ถอนแล้ว
อ๋อโอเค
คนละ20 บาท ก็เดินจากตรงนี้ไป350 เมตรนะครับ
แต่ละที่มันก็ไม่เท่ากันเนาะ
แต่ละที่ไม่เท่ากันครับ
แต่จะไม่ค่อยต่างกันมาก
มีสถานที่กางเต็นท์ด้วยนะ โอ้กางเต็นท์ตรงนี้น้ำมาที่อันตรายนะฮะช่วงนี้ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้นะฮะ
หน้ากลางรถเยอะ
วันนี้เป็น ลำน้ำแม่แจ่มนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงนะครับวันนี้ ธรรมชาติครับลมเย็นสบาย เจอกับคุณยายเจ้าถิ่น โอ้โห เช็คบอกว่าหน้าล่องแก่ง อันตรายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำไหลนะครับเพื่อนๆนะครับอุทยานแห่งชาติออบหลวงนั้นตั้งอยู่ที่ ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ก็มาพบกับเด็กๆนะครับ ที่มาเที่ยวเหมือนกันเดี๋ยวเราไปคุยกับเด็กๆกันหน่อยครับ ลำน้ำแม่แจ่ม โห ก่อนอื่นต้องดูสถานการณ์น้ำก่อนนะครับ แม่น้ำแม่แจ่มน้ำลึก2 เมตร สถานการณ์วันนี้อันตรายนะครับ สถานการณ์น้ำวันนี้อันตราย โอ้ น้ำไหลแรงมาก หนูๆมาจากไหนกันคะอ๋อแม่ปอง <laughs> น่ารักมากเลยคุณครูพามาเที่ยวเหรอครับ ครูพามาเที่ยวเหรอ มาเอง คุณพ่ออ๋อ
พ่อมีลูกหลาย
อ๋อนี่ลูกพ่อหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหคุณพ่อพามาเที่ยวครับ ไปไหนกันมาบ้างครับวันนี้
อ๋อไป อมก๋อยมา
อมไฟ
เขามีงานที่อมก๋อยงานบุญ
อ๋อ ก็เลยพาเด็กๆมาแวะเที่ยวนะครับ
ครับผม ก็ดูแลมันเป็นหอพักอ่ะก็
อ๋อเป็นหอพักเนาะ
เป็นหอพัก
ดูแลก็คือลูกๆเราแหละก็ถือเป็นลูกกันแหละนะเพราะเราดูแลนะ
ผมเป็นบาทหลวงไง
อ๋อครับ
บาทหลวงเนี่ยไม่แต่งงานแต่มีลูกเยอะ
ครับ
ต้องดูแลลูกคนอื่น
ครับผม ดูแลเด็กๆนะครับท่านบาทหลวงนะครับ
แม่ปอนลำน้ำไม่ใหญ่ ลำน้ำเล็กๆเด็กๆเขาก็
ตรงนี้ อ๋อ
มาเห็นแม่น้ำแม่แจ่มเป็นลำน้ำที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
แต่ยังไม่ใหญ่เท่ากับ แม่น้ำสารวินหรือแม่น้ำโขง
ครับแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ้าพระยาอย่างเงี้ยครับแม่ปอนเนี่ยน้ำ
อ๋อ แม่ปอนแม่ปอนไม่แม่ปาน
แม่ปอน แม่ปอนเนี่ยน้ำเล็กลำธารมันเป็นลำธาร
แม่ปอนนี่อยู่
อำเภอจอมทอง
อำเภอจอมทองนะหลวงพ่อ
เส้นทางขึ้นอินทนนท์
อ๋อครับผม
แต่ก็แค่กิโลเมตรที่7ก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
เข้าสู่บ้านเมืองกลาง
ครับผม เดี๋ยวผมไปน้ำตกแม่ยะอีกเดี๋ยวต้องพาเด็กๆแวะด้วยไหมครับแม่ยะ
ก็คงต้องเป็นจังหวะอื่น
อ๋อ
เวลาที่ปิดเทอมอะไรเงี้ย
ครับผม
ช่วงปิดก็จะพาช่วงนี้น้ำมันหลัก น้ำมันไม่ใส
อ๋อครับ ดูอันตรายนะ
ต้องเป็นช่วงเดือน ธันวาอย่างเงี้ยน้ำใส
ครับ แม่ปอนอยู่บนดอยนะครับหลวงพ่อครับ
อยู่บนดอย
ครับผม มีโอกาสคงได้ไปเที่ยวครับ
ครับยินดีครับ
เช็คบอกว่าถ้าหน้าหนาวก็น่ากางเต็นท์นะครับ นอนฟังเสียงน้ำ เดินไปอีก150 เมตรครับจะถึงจุดไฮไลท์ของออบหลวง ตรงนี้เป็นอุโมงค์ไผ่ ตรงนี้ครับเขาจะเป็นโครงการพัฒนา เส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เพราะว่าตรงนี้ เคยขุดพบนะครับโครงกระดูกมนุษย์ นะครับ ก่อนประวัติศาสตร์งั้นนะครับเนี่ย ดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ 20 เมตรนะครับหลุมฝังศพมนุษย์ ก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็เจอภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ทางขึ้นชมวิว จุดนี้นะครับเป็นจุดศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ
เป็นอุโมงค์ไผ่
เดินไปอีกประมาณ 100 เมตรครับเราก็จะพบแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับมีทั้งหลุมฝังศพของมนุษย์โบราณ
ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมานั่งกินข้าวป่า พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ
โครงกระดูกของมนุษย์ในสมัยยุคสำริด ซึ่งคาดว่ามีอายุอยู่ในราว 2,500 ถึง 3,500 ปีนะครับรวมถึงภาพเขียนสี
เข้ามาถึงอุโมงค์ไผ่ก็จะเย็นสบายครับ
ที่บริเวณ พิงผาข้างด้วยนะครับตอนนี้เราเดิน อยู่ในบรรยากาศของอุโมงค์ไผ่ ซ้ายมือเรานั้นเป็นลำน้ำแม่แจ่มนะครับก็ ให้ความเย็นสดชื่นนะครับอุโมงค์ไผ่ต้นไผ่นั้นก็เย็นอยู่แล้วนะครับเป็นอุโมงค์ให้ร่มเงา เดินฟังเสียงน้ำไหลไปเรื่อยๆก็จะพบกับจุดไฮไลท์ที่บอกไว้ว่าทั้งสวย และน่ากลัวนะครับนั่นคือ ผาหินขาดนะครับช่องเขาแคบๆนะครับจะเป็นคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าผาจูบนะครับเหมือนหินนั้น เอ็นเข้ามาหากันเหมือนหินนั้นกำลังจูบกันอยู่นะครับเขาจึงเรียกจุดนี้ว่าจุดผาจูบสักพักหนึ่งเราก็จะเดินทางไปถึงแล้วครับ เดินกันต่อครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนะครับ วันนี้เป็นวันแห่งการเดินป่าอย่างแท้จริง ด้านหลังเราก็จะมีเด็กๆนะครับนี่นักท่องเที่ยว ของเรานะครับ นี่นะครับ เด็กๆที่มาเที่ยว โดยบาทหลวงท่านพามานะครับนี่ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงผาจูบแล้วนะครับ ผาจูบก็จะเป็นสองหน้าผานะครับที่โดนน้ำกัดเซาะ เนี่ยเหมือนผา เอ็นมาจะจูบกันนะครับเอ็นมาหากัน เห็นไหมครับ ผาจูบ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวไปเดินน่าจะมีจุดให้ชม ใกล้กว่านี้นะครับ นี่นะครับ มีเด็กๆครับตามเด็กๆไปนะฮะ เด็กๆที่แม่ปอนนะครับ เด็กจากมูลนิธิ ลงมาจากอมก๋อย ไปทำกิจกรรม แล้วก็ มาเที่ยว กันต่อนะครับ เด็กๆก็เนี่ยครับพอมาถึงเขาจะอ่านว่าอะไรคืออะไรนะครับเนี่ย ศึกษาก่อน คุณครูเขาสอนมานะครับ นี่ ชี้ไม้ชี้มือบอกกันตรงนี้คือตรงนู้นตรงนู้นคือตรงนี้นะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติออบหลวง นะครับ นั่นก็คือช่องแคบเขาขาดที่มีหน้าผาหินขนานไปกับลำน้ำแม่แจ่มทำให้เกิดหุบผาลึก ความลึกของหน้าผานั้นวัดจากสะพานออบหลวงถึงระดับน้ำปกติก็ราว 32 เมตรเลยนะครับ ส่วนที่แคบที่สุดกว้าง 2 เมตร มีลำน้ำเชี่ยวไหลผ่าน ซึ่งความยาวของช่องแคบนั้นราวๆ 300 เมตรนะครับ จุดนี้แหละครับที่บอกว่าทั้งสวยและ น่ากลัวนะครับ ถ้าเราข้ามสะพานไปนะครับ ข้ามสะพานหน้าผาตรงนั้นนะครับ เขาเรียกว่าสะพานแดง สามารถที่จะข้ามไปได้ เราก็จะพบกับจุดที่ค้นพบแหล่งโบราณคดีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือโครงกระดูกมนุษย์โบราณ อายุระหว่าง 2,500 ปีถึง 3,500 ปี รวมถึงภาพเขียนสีที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นสะพานนั้นสักพักหนึ่งผมก็จะเดินข้ามไปนะครับ เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะหยุดเก็บภาพเป็นที่ระลึกอย่างน้องๆจากแม่ปอนนะครับ ก็ขอให้เก็บภาพให้ด้วยนะครับ รวมถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์วันนี้ครับ คุณต่อคุณเชคกี้ก็เก็บภาพไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ซูมให้เห็นภาพอยู่ในขณะนี้นี่คือสะพานแดงนะครับ ตอนนี้เด็กๆเขาเดินทางไปที่สะพานแดงกันแล้วนะครับ ขึ้นไปดู วิวแม่น้ำแม่แจ่มบนสะพาน ซึ่งรับน้ำหนักได้ก้
โอ
ว่า 500 กิโลกรัมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป บนนั้นครับ เส้นทางก็ร่มรื่นนะครับ ยิ่งถ้าอากาศหนาวนี่เดินสนุกเลย ถ้าฤดูหนาว นี้เรามาฤดูร้อนนะครับ รับน้ำหนักได้ 500 กิโลเมตร กิโลกรัมนะครับ โอ้โห สวยนะครับ ดูสิครับ สวยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น ช่องนะครับ ช่องเขาขาด นี่ก็เป็นจุดที่เรายืนอยู่เมื่อกี้นะครับ ที่มองมาแล้วเห็น เขาขาดนะครับ แล้วก็เลยมาก็จะเป็น เอาที่นี่อำเภอจอมทองนะครับไม่ใช่อำเภอฮอดนะ อำเภอจอมทองเหรอ เฮ้ยที่นู่นฮอดที่นี่จอมทอง เฮ้ย ฝั่งนู้นอำเภอฮอดฝั่งนี้อำเภอจอมทองนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นดินแดนก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ข้างบนก็เป็นหลุมฝังศพโบราณภาพเขียนสีโบราณนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนว่าทีมงานนั้น จะเกิดการท้อแท้ในการเดินขึ้นไปนะครับ <laughs> ก็ด้วยเวลาจำกัดด้วยนะครับ เพื่อนๆมาเดินขึ้นไปตรงนี้นะหลุมฝังศพ มนุษย์โบราณแล้วก็ภาพเขียนสีโบราณนะครับ เนื่องจากวันนี้นะเราไปเที่ยวมาหลายที่นะครับตั้งแต่อุทยานแห่งชาติอินทนนท์แล้วก็เดินทางมาที่นี่นะครับ เราจะต้องเดินทางกลับตัวเมืองเชียงใหม่กันจึงไม่ได้ขึ้นไปบนหลุมฝังศพโบราณตอนข้ามสะพานมานั้นผมตกใจนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า เข้าใจตลอดว่าเป็นอำเภอฮอดแต่ก็เข้าใจถูกแล้วนะครับฝั่งที่เดินครั้งแรกเป็นอำเภอฮอดพอข้ามสะพานมา เป็นอำเภอจอมทองนั่นหมายความว่าสะพานแห่งนี้เชื่อมต่อ2อำเภอนะครับเข้าด้วยกันก็คืออำเภอฮอด กับอำเภอจอมทองนั่นเองครับ โอ้โห
แต่มันก็เสียวกันนะ
เสียวสิหักครึ่งลงไปนี่คือโอ้โห เหลือแต่ชื่อนะครับ จะหาเจอหรือเปล่าเนี่ย ถ้าตกลงไปโผล่อีกทีก็น่าจะนู่นนะแม่ยะนู่นนะ น้ำตกแม่ยะนะ เดี๋ยวต่อเดินใหม่ต่อ เดินใหม่ต่อ
เดินมาใหม่เดินมาใหม่
เดินใหม่เดินใหม่ ยังไม่ได้ภาพเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปให้
ตัว
ทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะเสียวเหรอ
เดินดู จังหวะเสียว
อุ้ยเดินไม่ธรรมะทแมงเลย เพื่อนๆครับกิจกรรมภายในอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ ก็คือการเดินป่านี่แหละครับไฮไลท์ของที่นี่เดินป่าศึกษาธรรมชาติเล่นล่องแก่งเรือยางหรือว่าล่องคายักในลำน้ำแม่แจ่มแต่น่าจะเป็นฤดูหนาวนะครับช่วงที่หมดฝนแล้วคลิปนี้นั้นถ่ายเดือนกันยาจะเห็นว่าน้ำนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับซึ่งการล่องเรือคายัก หรือว่าการล่องแก่งนั้นเป็นกิจกรรมที่ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เห็นว่าอย่างนั้นนะครับลานกางเต็นท์ให้บริการด้วยนะครับโดยมีเต็นท์ให้เช่าพร้อมเครื่องนอนคืนละ50 บาท และมีร้านค้าร้านอาหารอยู่ด้านหน้าทางเข้าอุทยานผมรับประทานแล้วนะครับต้มปลาแม่น้ำอร่อยดีนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ต้องอาศัยความระมัดระวัง เพราะว่าถึงจะมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องดูแลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูแลกันเองด้วยนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับแต่การเดินทางของหัวใจมีตีน Ontheway นั้นยังไม่สิ้นสุด เรา กำลังเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกแม่ยะแล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศของน้ำตกแม่ยะมาแล้ว คงจะได้อัปโหลดไว้ในช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ในคลิป ถัดๆไปนะครับสำหรับความงามของน้ำตกแม่ยะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ